กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ห้าร้อยสิบแปดค่ะ ประจำเช้าวันพุธที่สิบ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้มีสามสิบรายการนะคะ พี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทจ้ะ ถ้ารับสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ หนึ่งวันมาสองรอบจ้ะรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ถ้าพี่ๆถูกใจรายการไหนชอบรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะส่งให้นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งจ้ะ หลวงปู่ทิมเจริญพรล่างค่ะพี่ๆค่ะปีหนึ่งเจ็ดค่ะ เหรียญที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สองจ้ะ รายการที่สองหลวงปู่แหวนค่ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะ รายการที่สองจ้ะ ปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆขาเป็นเหรียญที่ระลึกสร้างที่ว่าการอำเภอแม่ริมนะคะ เชียงใหม่จ้ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะคะพี่ๆขา วัดไพรพัฒนาศรีสะเกษจ้ะ หลวงปู่สวงรายการที่สามนะคะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขาเนื้อแตกลายงานะคะ สมเด็จเก่ารายการที่สี่จ้ะ รายการที่ห้าค่ะ สมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขา ด้านหลังมีตัวอักษรสองห้าศูนย์สองนะคะ ตัวเลขสองห้าศูนย์สองจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระผงรัศมีค่ะ ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ รายการที่หกจ้ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะรายการที่เจ็ดสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆค่ะรายการที่แปดเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อโหน่งจ้ะ พระขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะคะ รายการที่แปดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะ รายการที่เก้านะคะ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนค่ะพี่ๆขา รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบจ้ะ รายการที่สิบเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ มีฝังตะกรุดนะคะพี่ๆขาฝังตะกรุดหนึ่งดอกจ้ะ รายการที่สิบค่ะ พระปิดตาพิมพ์จัมโบ้หลวงปู่โต๊ะจ้ะ รายการที่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ ปีสองหนึ่งจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง เป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ รายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆขาสิบสามหลวงพ่อแดงค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสจากปีศูนย์สามค่ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ ปีศูนย์สามนะคะ จ้ะสามร้อยบาทค่ะพี่ๆขาสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะสิบสี่หลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะปีหนึ่งแปดนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดจ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อเกษมรายการที่ สิบสี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะสิบห้าเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ เป็นเนื้อดำนะคะพี่ๆขา พระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ รายการที่สิบห้านะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะสิบหกเป็นพระขุนแผนค่ะพระขุนแผนปุกกุมารหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา พระขุนแผนหลวงปู่ทิมรายการที่ สิบหกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่พี่ขาสิบเจ็ดเป็นพระผงสุพรรณจ้ะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา รายการที่สิบหกจ้ะพระผงสุพรรณนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระกริ่งไพลีพินาศนะคะ พระไพลีพินาศจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า เป็นพระกีบบัวหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พระผงกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบครูบาบุญชุ่มจ้ะ ครูบาบุญชุ่มยานสังวโรนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขาปีสี่เก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขา ยี่สิบเอ็ดหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อเทียนจ้ะ หลวงพ่อเทียนวัดหนองดงนะคะ พิจิตรค่ะปีหนึ่งห้าค่ะพี่ๆขาเหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ หลวงพ่อเทียนจ้ะ หลวงพ่อเทียนวัดหนองดงนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆขายี่สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญรายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่หลวงพ่อคูณจ้ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ มีตอกโค้ดตรงหน้าอกนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่ๆขา ยี่สิบห้าจ้ะ เป็นครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ๆขาพิมพ์พระรอดจ้ะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆขาเนื้อดิน สีดำแบบนี้เลยจ้ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขา สามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหน โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆนะคะ รายการต่อไปจ้ะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปด หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานจ้ะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานนะคะ พี่ๆขา รายการที่ยี่สิบแปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้า หลวงปู่สุขค่ะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าจะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ขา ต่อไปค่ะ สามสิบ รายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ พระร่วงจ้ะ พระร่วงรางปืนนะคะ พี่ๆขารายการที่สามสิบจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา สามร้อยบาทจ้า สามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ จ้ะ โอเคค่ะ พี่ๆขาวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการนะคะ ถ้าพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ